จ้าเอ๋สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปุ๋ยค่ะ และในวันนี้คุณครูปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่า pattern แบบคละค่ะ หรือเราเรียกว่าแบบรูปแบบคละนั่นเองจ้า แต่ก่อนที่จะมารู้จักกับ pattern เด็กๆคะเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า เพลงเรียงลำดับค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ค่ะงั้นเรามาร้องเพลงพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เรียงมาเรียงลำดับ ลำดับลำดับก่อนหลัง เอ้าคนหน้าชังเอ้าคนหน้าชังมาทีหลังไม่เรียงลำดับ มาทีหลังไม่เรียงลำดับ มาก่อนต้องอยู่ข้างหน้า มาช้าต้องอยู่ถัดไป จำไว้ให้ขึ้นใจ เอ้าจำไว้ให้ขึ้นใจระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เด็กๆคะ อีกรอบนะคะเด็กๆ เรียงมาเรียงลำดับ อ้าวลำดับลำดับก่อนหลัง คนหน้าชังอ้าวอ้าวคนหน้าชังมาทีหลังไม่เรียงลำดับ มาทีหลังไม่เรียงลำดับ มาก่อนต้องอยู่ข้างหน้า มาช้าต้องอยู่ถัดไป จำไว้ให้ขึ้นใจ เอ้าจำไว้ให้ขึ้นใจระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ เด็กๆ คะ จากเนื้อเพลงกล่าวถึงอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ การเรียงลำดับในการเข้าแถวนั่นเองค่ะ จากเนื้อเพลงมีกติกา ข้อตกลงในการเรียงลำดับอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ กติกามีว่า มาถึงก่อนก็ให้อยู่ข้างหน้า คนที่มาทีหลังก็ต้องไปอยู่ข้างหลังต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูปุ๋ยมีอะไรมาคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลข ตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าคุณครูจะนำอุปกรณ์เหล่านี้มาทำอะไร แต่เอ๊ะเมื่อสักครู่เด็กๆ ร้องเพลงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพลงเรียงลำดับค่ะ และวันนี้คุณครูจะนำอุปกรณ์เหล่านี้มาเรียงนะคะ คุณครูจะนำตัวเลขค่ะ มาเรียงให้เป็น pattern หรือแบบรูปนะคะเด็กๆ นี่คือแบบรูปที่คุณครูกำหนดให้ค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตสี สังเกตตัวเลขนะคะ แล้วต่อไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นตัวเลขตัวใดคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตัวเลขตัวต่อไปก็คือ 2 สีอะไรคะ สีแดงค่ะ ต่อไปค่ะ เลข 3 ตัวสีเขียวใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 3 เหมือนกันค่ะ แต่เป็นสีแดงค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะเรามาใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะเด็กๆ นี่คือแบบรูปที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆ มีทั้งสีนะคะ ตัวอักษรก็ไม่เหมือนกัน เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปจะเป็นตัวอักษรตัวใดคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปก็คือ A ค่ะ สังเกตสีด้วยนะคะลูก ต่อไปค่ะ B ค่ะ สีเดียวกันด้วยนะคะ ต่อไปก็ B ค่ะ อันสุดท้ายเลยเป็น A ใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่สามารถสังเกตแบบรูปที่คุณครูแสดงให้ดูได้ค่ะ เราแบ่งแบบรูปออกตามประเภทความสัมพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ 1. แบบรูปของจำนวน เป็นแบบรูปที่แสดงชุดของตัวเลขที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง แบ่งออกเป็น แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น แบบรูปของจำนวนที่ลดลง และแบบรูปของจำนวนที่ซ้ำค่ะ 2. แบบรูปเลขาคณิต เป็นแบบรูปที่แสดงชุดของรูปเลขาคณิต ที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง แบ่งออกเป็น แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะรูปร่าง ตัวอย่างค่ะ จากการสังเกต เราจะเห็นว่า แบบรูปในแต่ละแถว เป็นแบบรูปที่ประกอบด้วยรูปเลขาคณิต สีเดียวกัน แตกต่างกันเพียงรูปทรงที่เรียงสลับตามลำดับซ้ำกันไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะ แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของสีค่ะ ตัวอย่างค่ะ จากการสังเกต เราจะเห็นว่า แบบรูปแต่ละแถว เป็นแบบรูปที่ประกอบด้วย รูปเลขาคณิต รูปทรงเดียวกัน แตกต่างกันเพียง สีที่เรียงสลับตามลำดับซ้ำกันไปเรื่อยๆค่ะ แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของขนาด ตัวอย่างค่ะ เราจะเห็นว่า แบบรูปแต่ละแถว เป็นแบบรูปที่ประกอบด้วยรูปเลขาคณิต รูปทรงเดียวกัน สีเดียวกัน แตกต่างกันเพียง ขนาดที่เรียงสลับตามลำดับซ้ำกันไปเรื่อยๆค่ะ 3 นะคะ แบบรูปอื่นๆ เป็นแบบรูปที่แสดงชุดของรูปภาพ ที่ไม่ใช่รูปเลขาคณิต ที่มีความสัมพันธ์กัน ในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง เด็กๆคะจากการสังเกต เราจะเห็นว่า แบบรูปนี้ เป็นแบบรูปที่ประกอบด้วยรูปภาพต่างๆ เรียงสลับกันไปเรื่อยๆ ตามข้อกำหนดของแต่ละรูปภาพค่ะ
วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับ pattern หรือแบบรูปกันไปบ้างแล้ว แต่เด็กๆคะเรายังมีสิ่งต่างๆ ที่สามารถนำมาจัดเป็นแบบรูปได้อีกนะคะ เช่น ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพยัญชนะไทย และภาพต่างๆค่ะ และเพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเข้าใจในเรื่องราวของแบบรูปหรือไม่ ครูปุ๋ยมีใบกิจกรรมมาฝากให้เด็กๆได้ลองฝึกทำดูนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า เลือกให้ถูกค่ะ ใบกิจกรรมนี้มีชื่อว่า เลือกให้ถูก โดยให้เด็กๆสังเกตแบบรูป แล้วกากบาทคำตอบที่ถูกต้อง และระบายสีภาพให้สวยงาม และคุณครูยังมีแบบฝึกอัจฉริยะน้อย เก่งทุกวิชา หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 144 และ 145 ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปแบบความสัมพันธ์ของภาพที่กำหนดให้ แล้วให้เด็กๆวาดภาพต่อจากภาพที่กำหนดให้ให้ถูกต้องนะคะ และรบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายรูปทั้งใบกิจกรรมและแบบฝึก ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ครูปุ๋ยขอจบการเรียนรู้เกี่ยวกับ pattern ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่เด็กๆคะ เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆต้องทำยังไงคะ ต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัยหมั่นออกกำลังกายค่ะ และก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เมื่อจำเป็นต้องออกไปข้างนอกกับท่านผู้ปกครองทุกครั้งเลยนะคะ เด็กๆต้องไม่ลืมใส่หน้ากากอนามัย และก็พกเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ด้วยความห่วงใยจากครูปุ๋ยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ครูปุ๋ยขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆวันเปิดภาคเรียน บ๊ายบายค่ะ